อันนี้แพะเย็นนะอย่างที่อย่างที่ลุงบอกอย่างเงี้ย
ฮัลโหลทุกคน วันนี้พิเศษมากนะ เพราะว่าจะมีคุณลุงคนนึงพาเพชรมากินร้านอาหารจีนนะ ซึ่งแบบเพชรก็ไม่เคยกินมาก่อนเลย เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก เพราะว่าหิวมากเลยวันนี้ ตอนนี้อยู่แถวแถวรองเมืองค่ะ ก็ไม่ไกลจากบรรทัดทองไม่ไกลจากสยามมาก ตอนนี้อยู่ที่ร้านเหลียวเซ้งทุกคน นี่ทุกคนนี่คือกูรูที่จะพาเรามากินวันนี้นะคะลุงอ้วนนั่นเองลุงอ้วนกินกับเที่ยว
เดี๋ยววันนี้จะมาพาทานร้านอร่อย เป็นร้านจีนแต้จิ๋วที่ถือว่าเป็นหนึ่งในกรุงเทพที่ไม่เป็นที่สองรองใคร
อืม
เดี๋ยวลองดู ร้านเหลียงเซ้งเนี่ยเป็นร้านอาหารแบบโบราณ แต่ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่ ซึ่งแยกตัวจากร้านเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่ง ข้าวก็จะจะเหมือนกึ่งโบราณ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
รอเลยค่ะ หิวมากแล้วตอนนี้
ลอง ร้านนี้เขาชื่อร้านเหลียงเซ้งนะ
เหลียงเซ้ง
เขาอยู่ตรงถนนอารองเมืองหลังอาคารศรีจุลทรัพย์
เมือง คุณลุงคะน้ำจิ้มมันมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าโอเค น้ำจิ้มเยอะมากนะ อย่างอันเนี้ยอันนี้คือซีอิ๊วดำ
ได้ค่ะ
นะ กับอันนี้น้ำส้ม อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะกินกับก๋วยเตี๋ยวหลอด
น้ำส้ม
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆน้ำส้มกินกับแพะเย็น อันนี้ก็น้ำจิ้มขาห่าน
เฮ้ยหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เนี่ยนะอันนี้ก็แน่นอนแล้วน้ำจิ้มบ๊วย และส่วนนี้ก็กินกับนมนมจีบเราไม่ได้สั่งกินไก่นี่กินออส่วน
ค่ะ พริก อ๋อส่วน
น้ำจิ้มจะมีมาครบ
อ่าแล้วนี่คือค่ะ
ส่วนเจ้าตัวนี้คือกินกับฮือแซ
แค่น้ำจิ้มก็เยอะแล้วอ่ะงงไปหมดเลยอ่ะ
เขา อันนี้แพ้เย็นนะอย่างที่อย่างที่ลุงบอกอะไรเงี้ยน้ำสลัดก็ตีข้นแบบโบราณ
ข้นมากจริง
ข้นเหนียวแล้วก็ใส่ซุ่มหมายถึงหน่อไม้
ๆอ๋อ
หน่อไม้ดองไม่ใช่ไม่ใช่แอสพารากัสแบบนั้นไม่ใช่
คุณลุงหนูจะตักให้คุณลุงก่อน
ไม่เป็นไรเพชรเพชรอะไรเดี๋ยวนั่งดู
คุณลุงคุณลุงอยากดู reaction เพชรใช่ไหม
อ่า
<laughs> เราต้องกินแพะเย็นเปล่าๆก่อนไหมคะหรือว่ากินกับ
แล้วแต่ฮะอะไรก็ได้เลย
อ๋อ คือเพชรเป็นคนที่ sensitive กับกลิ่นมากๆทั้งคำเลยใช่ไหมคะ
ลุงเป็นกำลังใจให้อยู่
อืม อืม
อืม ไม่มีกลิ่น
ไม่กลิ่นอืม
ไอ้หน่อไม้
หน่อไม้อันนี้
อ่านั่นแหละกับน้ำสลัดน้ำสลัดก็ตีเอง
อืมมันแบบข้นมากจริงๆดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่มายองเนสนะน้ำสลัด
ใช่ดูดิ มันเหนียวติดคอเลยอ่ะ ผ่านผ่านผ่านไม่มีกลิ่นรอดด้านนอกมันกรุบกรุบกรอบกรอบมากๆเลยค่ะ ดีที่มันไม่เขาทำมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ไม่มีกลิ่น
อันนี้ต่อไปคือ
อันนี้ต่อไปนี่อันนี้ลาลาดนะเพชร
โอ้ยประทับใจแพะเย็นเมื่อกี้มากเลยอ่ะเราไม่เคยคิดว่าเราจะกินมันได้อ่ะชิมเลยนะคะคุณลุง อืมปูมันแน่นมากเลยอ่ะอร่อยมาก
อืมอืม
มันเหมือนเป็นแค่แป้งห่อปูเลยอ่ะแล้วกระเทียมเจียวด้านบนหอมมากค่ะ
เมนูต่อไปมาแล้วคือแซ่ฮะปลาดิบจีน
มันคือปลาอะไรคะคุณลุง
ส่งฮือเขาเรียกส่งฮือ
ซ่งหือ
คือปลาจีนน่ะนั่นแหละ
อ๋อคือปลาจีนคือเขามาแล่บางๆแล้วก็โรยงาขาวใช่ไหมแล้วอันนี้จะเป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียงเขาไชโป๊สับปะรดแครอทไชเท้าแตงกวาผักกาดหอมนะฮะ
อืมแล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มอันนี้
แล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้เป็นพวกถั่วตัดน้ำพริกเผานะแล้วก็พริกส้ม
โอ้ชิ้นมันใหญ่อะเนี่ยคุณลุง แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะ
ก็แล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบนี่ อืม อร่อย
จะลองเครื่อง
นี่มันเป็นไชโป๊
มีไชโปฮะ
อืมมันเหมือนได้รสชาติอย่างอื่นเพิ่มเสริมเข้ามาด้วยอ่ะคุณลุงอร่อยค่ะ
อันอันนี้ก็เป็นแห่จอนะอันนี้ก็เป็นเมนู signature ของร้านที่เก่าแก่เลยซึ่งสมัยก่อนก็ขายกันอยู่ที่ลูกละหกสิบบาทใหญ่ใหญ่กว่านี้นะแต่ก่อนแต่ตอนนี้เล็กลงไปแต่ก่อนใหญ่
โอ้ เล็กลงแล้ว
ใหญ่เท่านี้เลยอ่ะน่าแต่ก่อนนะฮะ สมัยก่อนหกสิบ
ใหญ่มาก กรอบมากค่ะ ตัดลงไปได้อย่างง่ายดาย โอ้ จะลวกปากไหม อืม อืมกรอบมากอ่ะอร่อยอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
ร้อนอร่อย คุณลุงออส่วนมันดูแห้งแห้งร้านเนี้ย
ฮะออส่วนนั้นมันดูเหมือนแห้งแต่ว่ามัน ชิมดีกว่า
ชิมดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนะคะ
ชิมดีกว่า ชิมดีกว่า
โอ้จริงด้วยคุณลุงพอเราตักขึ้นมามันดูไม่แห้งอ่ะเฮ้ยออส่วนดูดีอ่ะขอลองแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน อืมมันหอมแบบ เหมือนมีความหอมกระทะอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นไง
อร่อยมากดูตาดิ
ใจเย็น
ตาเยิ้ม
ตาว่าวอีกแล้ว
ตาเยิ้ม <laughs> อร่อย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง
เอาแล้วเธอหม้อนี้ก็คือเป็นเป็นหมี่อบขาห่าน เรียกว่ามาแล้วก็ห้ามพลาดสำหรับเมนูนี้นะครับ
ดูขาห่านดิ
ก็มีอบขาห่านครับลองดูเดี๋ยวให้เพชรลองทานดู
ได้หนูไม่เคยราดน้ำจิ้มมาก่อนเลย
ที่อื่นเขาจะส่วนมากจะน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แต่นี่เป็นน้ำจิ้มของเขาต้นหอมดอง
อ๋อ ต้นหอมดอง เปิดโลกอีกแล้วทุกคนเพื่อนๆน่าจะรู้ว่าเพชรไม่ชอบกินต้นหอมเลยแต่วันนี้เพชรจะลอง <laughs> จะบอกว่าแค่เอาตะเกียบกดอะ มันก็หลุดออกมาเลยอ่ะ คือมันเปื่อยมาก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 ดูดิ โอ้ คุณลุงคะมัน ละลายไปในปากเลยค่ะ หืม
อืม
หอมพริกไทย นุ่มตอนแรกคิดว่าสั่งมาเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอ แต่คิดว่าหมดว่ะ <laughs> อร่อยมาก
อันนี้สิเด็ดอีกที่หนึ่งเรียกว่าหาทานได้ยากนะ คือคะน้าผัดที่โป๊ะที่ลิ้นเป็ดแต่ที่โป๊ะหมายถึงก็เป็นปลาเค็มปลาเค็มเมืองจีนแบบกรอบๆหอมๆนะครับอันนี้คือลิ้นเป็ด
อืมอ๋อ นี่คือลิ้นเป็ด
ลิ้นเป็ดนี่เนี่ยนะฮะ
อันนี้เนาะน่าจะเป็นทีโป้
ที่โป๊ะปลาเค็มจีนผัดจากคะน้าฮ่องกงนะฮะ
อื
แห้งๆแต่เด็ดยังไงเดี๋ยวเพชรลองทานดู
ม ได้เลยค่ะลุงพร้อมค่ะ อืมข้าวกรอบอร่อยมากอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ อร่อยมากค่ะคุณลุง
อืม
คะน้าก็กรอบปลาก็กรอบ
มีอีกนั่นแหละเดี๋ยวทานอีกเยอะ
โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
มากอันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะ
ให้ดูโต๊ะ
คืออีหมี่ อันนี้มันแล้วแต่ร้านนะแต่ถ้าที่เนี่ยเขาจะใช้แฮม แฮมผัดแล้วมาโรยแล้วเดี๋ยวจะบอกอืมมันจะไม่กรอบมากข้างในตรงกลางมันจะนุ่ม
อู้กรอบ แต่ว่านี่ผิวมันกรอบสุดๆเลย
อืม อืม แต่ทานต้องคู่กันสองอย่างคือคนจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มันเหมือนกินของหวานก็ได้ของคาวก็ได้
อืม
หวานก็คือน้ำตาลคาวก็เป็นซอสเปรี้ยวหรือเรียกจิ๊กโฉ
จิ๊กโชว์อ่ะ
จะ ราดคู่กันแล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเพชรดู
อืม อืมคุณลุง อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืมกรอบนอกนุ่มใน
จะกรอบนอกนุ่มใน
พอใส่พริกโขกับน้ำตาลอ่ะมันเข้ากันอ่ะ
คือเขาคิดได้ยังไงไม่รู้เพราะเขาบอกว่ามันเหมือนอาหารหวานกับเค็ม
ใช่ ตอนแรกฟังแล้วแบบพริกโขกับน้ำตาลเอามาราดบะหมี่เนี่ยนะแต่กินแล้วแบบอร่อย
เข้ากัน
อร่อยเลยไม่มีรสแบบแปลกขึ้นมาเลยอ่ะ อันนี้เมนูอะไรคะคุณลุง
จีบโบราณ
ขนมจีบโบราณเหรอมันขนมจีบโบราณต่างกับขนมจีบปกติยังไงอะ
ต่างกันแค่ชื่อ
ต่างกันแค่ชื่อ ชอบชอบชอบ กินกับจิ๊กโฉไหมคะอันนี้
มันไม่ใช่ นี่อันนี้
อ๋อซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ
อืม
ซึ่งมันจะต่างกับภัตตาคารที่เขาเรียกติ่มซำอันนี้มันจะร่วนๆหน่อยนะฮะใส่ปูใส่มังแก้วอะไรพวกนี้อืมก็ลองดูเดี๋ยวลองทานดูเป็นไง
อืม อื ม อ๋อมีใส่มันแก้วเดี๋ยวลองทานดู อืม ร้อน อืม มันร่วนแบบที่คุณลุงบอกจริงๆแล้วก็มีความแบบกรอบของมันแก้วข้างใน
มันแก้วเขาอยู่ข้างในนี่
เคี้ยวนิดเดียวกลืนได้เลยอย่างรวดเร็วหมดแล้ว
กำลังจะบอกอยู่ว่าไม่ต้องรีบเคี้ยวรีบพูดค่อยๆเคี้ยว
ไม่ได้รีบเคี้ยวมันกลืนมันมันนิ่มมันมันหายไปเอง
มันนิ่มใช่ไหม
จะบอกว่าเราติดตามคุณลุงตั้งแต่ยังไม่รู้จักคุณลุงเลยในพันทิป ชื่อว่าลุงอ้วนกินกับเที่ยวจำได้เลยว่าคุณลุงเหมือนถ่ายเอง แล้วก็รีวิว แล้วก็ต้องมีถ่ายบิลด้วย ว่าคุณลุงกินจริงเราเราจำได้เราตามคุณลุงไปทาน หลายร้านมากเลยก่อนที่เพชรจะเป็นบล็อกเกอร์ซะอีก วันนี้ดีใจมากที่คุณลุงมาทานด้วยกัน เดี๋ยวยังไงเราขอตัวกินบนโต๊ะนี้ให้หมดก่อนนะหิว นี่คือสภาพที่เหลือตอนนี้นะคะ กินเกือบหมดเลยทุกคนมีห่อกลับบ้านนิดหน่อย วันนี้คุณลุงพาหนูมาเปิดโลกมากค่ะ หลายเมนูโดยเฉพาะนี่เลยแพะเย็นไม่เคยกินมาก่อน อร่อยมากขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะ วันนี้ให้คุณลุงฝากช่องหน่อย
ก็ไม่เป็นไรเห็นหน้าก็รู้แล้วลุงอ้วนกินกะเที่ยว
ใช่ คุณลุงมีช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีฮะมีทั้งไอจีก็มีใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะ
YouTube Facebook
อืม
มีหมดเลยไปติดตามคุณลุงได้เลยนะคะ
มีหมดนะช่องเดียวกัน
คุณลุงจะพาไปกินร้านในตำนาน ร้านสตรีทฟู้ดอร่อยอร่อยเพชรตามคุณลุงบ่อยมากค่ะ นี่ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย